สวัสดีจากเขต ห้าสิบหก ฝรั่งเศสเขตห้าสิบหกนะคะ หลังจากปีใหม่ก็ยังไม่ได้ลงทะเลเนาะ วันนี้ น้ำทะเลลงแปดสิบสองลงไม่เยอะนะคะ ขี้ขลาดอยู่เฮือน ขี้เกียจอยู่บ้าน ก็เลยว่าจะพาทุกคนลงทะเลนะคะ จุดสาม สามตัวหนึ่ง สอง จุดสามตัวนะคะ ไปลงทะเลไปเก็บหอยแมลงภู่เนาะเผื่อได้หอยแมลงภู่มากิน ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เตรียมพร้อมมาก แดด แดดมีอยู่นะ แต่บ่หลาย มันเห็นน้ำลงบ่ายโมง อายไปสิบเอ็ดโมงครึ่งฮอดพูนประมาณเที่ยง เดี๋ยวมาหาเก็บเอ่อ อันนี้แถวเนี้ยดีกว่า ผักชี มีไก่ เออเอาไก่ปุ๊บจะแนวกินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อคือจะแนวกินไอ้นะ น้ำหนักมันซ้ำเดิม ปกติอะกินปานนี้น้ำหนักมันขึ้นแล้วพี่น้อง ตอนนี้อะตอนที่มาหกสิบสี่เนาะ ตอนนี้หกสิบสองนะ ตอนที่ไปเอ่อปลาวาดอะน้ำหนักก็ขึ้นปกติเพราะว่าบ่ได้มูฟร่างกายอย่างมากมายนะ พอกลับมานี่ก็ได้มูฟร่างกายก็น้ำหนักก็กลับมาหกสิบสองคือเก่าจ้ะ พวงมาลัยคือหนาวใช่ปะ อุ้ยหนาวมากเลย <laughs> สี่องศา ตอนนี้มีคนมาช้อนกุ้งอยู่ เนี่ยถ้าติดกับหินอย่างเงี้ย มันยังไงก็ไม่เน่านะทุกคน ถ้ามันลอยมาอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่ามันลอยมาตอนไหน เห็นไหม เราได้นะ พี่น้อง บ่ได้อยู่นานเลยจ้ะ หนาวแฮง เออ ไม่แซ่บอย่างโพดโพสันแล้ว เวลาคอยหนาวคอยก็จมไปนะพี่น้องเอ้ย น้ำตาไหลเลย ว้าดหนาวหนาวหนาวสี่องศา แล้วคอยยึดถึง บกนี่คอยยังหนาวปานนี้ ใจเขารักอีหลีนะคนเขาซอย เด้เลย บักใหญ่เลย ทีละอันก็เก็บเอานะ อืมหนาวพอดีน้ำตาอาย น้ำตาเป็น สายเลือดเลยนะพี่น้อง หนาว หนาวเขาอดอ้าวใจรัก ขาแข็งแล้วไอ้นะ อนุญาตใช้ เท้าเหยียบช่วย อีกจะหน่อยน้ำลงกว่านี้แห้งหลายด้วยนี่ จะลงเยอะกว่านี้นิดนึงนะคะวันนี้ น้ำตาไหลเลยพี่น้อง ซื้อกินจากบ้านมาเวลามันหนาวๆอะนะ ว้าย ขอบ่นนะคะ ขอบ่น แต่ว่าใจรัก บ่นก็เก็บอยู่ดี หนาวแห้งดีเลยพี่น้องเด้อ โอ้ตาย ถ้าตอนปีใหม่ได้มาเก็บคงดีเนาะ ท้องเสียไอ้บ่ได้มาซะ หอยแมลงภู่เต็มเลยนะ หอยแมลงภู่อยู่กับหอย อันนี้ เห็นไหม อืมอันนี้ยังไม่โต ทำน้ำมูก น้ำตา ฝั่งนี้หอยใหญ่นะเนี่ย หอยใหญ่ใหญ่ดูสิ ทุกคน ขนาดว่าเก็บแค่หอยเนี่ยมือเรายังแข็งขนาดนี้ เออ เพียบเลยอะ หอยทางนี้แบบเยอะมากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเข้าแล้วแหละ อันนี้หอยหลุดจากฟาร์มนะคะ สีมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ ไออาจจะเก็บไม่สะอาดนะคะวันนี้เพราะว่ามันหนาวมากนะคะ จะไปตกไปแต่งที่บ้านเอา มีคนถามนะว่าอายุเขตไหน อายุเขตห้าสิบหกนะคะ แล้วก็ทะเลที่ไอมาเก็บนี่ชื่อว่าทะเลดำกังนะคะ อืม โอ้ยแข็งแล้วมือไอ หนาวหนาวจนอยากร้องไห้ มักถูกมักยากแท้ๆเออ ซื้อกินได้บ่ได้จ้ะ โอ้ยพี่น้องมือไอแข็งอีหลีเลย ซื้อกินได้แต่บ่ซื้อมัก มือไอแข็งแล้วจมทั้งคลิปนะคะคลิปนี้ บ่นทั้งคลิปแบบจริงแบบจัง ไม่เอา โอ้หลายดีเด้อหอยฝั่งนี้ เลือกเอา วันนี้เราไม่ได้เอาค้อนมากระเทาะหอย นางรมนะจ้ะ มันแพร่ระบาดแค่สองปีนะทุกคนเนี่ย สองปีที่แล้วอ่ะตอนที่ไอ้มาอยู่ มันยังไม่ได้เยอะเลยนะคะ ไม่มีด้วยซ้ำไป นี่จะหอยที่แบบว่า เกิดเองตามธรรมชาติแล้วมันไม่ เอ่อ ไม่ใหญ่นะ เป็นแกนนะคะ อันนี้คือมันหลุดมาจากฟาร์มนะคะทุกคน อืมมันหลุดมาจากฟาร์ม แล้ว ก็ซ่อนกุ้ง คนจากฟาร์มมาอยู่ฝั่งโน้นเห็นดำๆไหมโน่นอ่ะ เออ มา เบิดแต่หอย หอยเบิดเบิดแต่หอย เมื่อก็ต้องไปขูดนะคะ หอยหอย ที่มาของคำว่า ที่มาของคำว่าบ่อึดบ่อยากบ้านเฮาอ่ะโลเท่าไหร่ สามโลร้อยเนาะซื้อกินได้พี่น้อง บางเทื่อฮอดบ่สดซ้ำ จนเน่า ซื้อกิน อันนี้ทั้งสดนะคะ สดและปลอดภัยด้วยนะ ไอ้คือว่าสดและปลอดภัยเพราะว่าทะเลที่นี่นะคะ ถ้าไม่ปลอดภัย เขาจะขึ้นป้ายไว้ ว่าห้ามลงเก็บกินถ้าสมมติว่ามีแบบเขาเรียกอะไรนะ พวกเอ่อ เรือน้ำมันหกหรือว่าอย่างแบบนี้นะเขาจะขึ้นป้ายไว้นะคะ ว่าห้ามลงเก็บอาหารปูนแหละ จนเป็นเดือนสองเดือนแล้ว อืม ในตู้เย็นก็เหลือเพียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นอะไรเนาะ เออหาไม้เต๊กไก่ค่ะ เห็ดก็ยังมีให้เก็บนะคะเยอะแยะเห็ดก็ โอ้ใหญ่มากเลย ปานซื่อ จำกัดนะคะ คนละสามร้อย ตัว เรากะได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องนับก็ได้เนาะ คนไป เก็บไปจ้ะ มันตั้งบ่ได้เลยจ้ะเด้อ กล้องตั้งไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี หินให้ตั้งนะคะ ไม่มีดินอะนะไม่มีหินว่าผิด ฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งโน้นอีกนะคะ โดยที่ไอ้บ่เคยมาเก็บจากเถื่อฝั่งนี้ มีแต่ไปฝั่งพุ่น เมื่อกี้นี่ก็ว่าสิไปฝั่งพุ่นนะจะเห็นเขาสอนกุ้งก็เลยบ่ไป ตามน้ำไหลนี่เยอะมาก เล็กแกะผสมกันไป เฮ้ย ถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ย มือพุนเลยนะเนี่ย มันโดนอ่ะ หอยนางรมอะทุกคน นี่จ้าเต็มเลย ไปแบบยาวๆเลยเนาะ จากองศาเนาะเมื่อกี้ลงจากรถอะสี่องศา โอ้ย สี่ทุกคนเลย มาจ้ามาเก็บหอยด้วยกัน เยอะจนไม่รู้จะเอาตัวไหน นี่ มีหอยแครงด้วย เอา ไม่ได้เก็บหอยแครงนานแล้วไม่ได้ขูดหอยแครงนานมาก ช้อนกุ้งเยอะมากเลย คนที่เขาสอนกุ้งอยู่นี่เขารู้นะคะมือกุ้งหลายบ่หลาย เขาไม่ได้สอนทั่วทีบคืออายเลย สมัยก่อนอายก็ช้อนกุ้งนะ แต่ปีนี้ไม่ไหว รู้สึกว่าตัวเองหนาวมาก นี่ก็เลยเก็บแต่หอย เอาไปกิน แล้วหาง่าย หาง่ายแล้วก็อร่อย ไอเห็นคนที่เขาแบบว่าอยู่ประเทศหนาวๆเนาะ แต่เขาโดดลงไปในน้ำอะนะ เขาเก่งนะ ตัวไอแค่นี้ก็สุดๆไปละ เลือกเอา ไม่เคยมาทางนี้นะ ที่ตื่นเต้นนี่ เพราะว่าไม่เคยมา ถึงเคยมาก็ตื่นเต้นอยู่ดี กับพวกหอยปูปลา แล้วก็เห็ดอย่างเงี้ย โอ้โหเบอเริ่มเลย อืม โอ้ยพอเริ่มเติมเลย ฝั่งที่แข็งอะตอนนี้ เป็นฝั่งที่จับโทรศัพท์ ฝั่งนี้มันไม่ได้ที่แล้วอะมันเหตุงานได้แล้วนะ พูดไทยนะคลิปนี้ ดูสิทุกคน โอ้ย หลายคนได้ผลบอกว่าน้องอายพี่น่ะออนซอนเอ่อ หอยนางรมน้องอายมากเลยอายกับออนซอนคือกันจ้ะแต่อายบ่มักแกะมักกินบ่ที่สุด นักกีฬาก็บ่ดีเด้อจ้ะหอยนางรมคอเลสเตอรอลมันสูงมันหลาย มักเลือกเอาตรงแบบนี้นะ เนี่ย มันจะบ่มีทราย หลายอะนะทุกคน ทางนี้อ่ะ ขี้ตมมันหลายพี่น้อง ทางคุณอาทรายมันหลาย ถ้าเราจะไปขูดเอ่อ หอยแครงเราไปทางโน้น แต่ว่าน้ำมันลงแค่แปดสิบเท่าไหร่วันนี้แปดสิบสอง มันไม่พอที่จะขูด เราก็เลยจำเป็นต้องมาเก็บหอยอ่ะ อันนี้นะ ตรงนี้ลงเจ็ดสิบ ตอนวันปีใหม่อ่ะ ลงเยอะมากเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้นิ้วมือของไอ นิ้วมือแบบแข็งมากแล้ว ถ้าเต็มโคนี่ก็พอจะ ตอนเก็บนี่ม่วนม่วนบ่ไหวหยัง ยกตัวอย่างเหมือนเห็ดเหมือนกันนะ เก็บนี่ม่วนขนาดตอนล่างนี่ บ่ปานใด เยอะจริงๆ เยอะจนไม่รู้จะเอาแบบไหน มีแต่หอย ดู เวลาที่เรากลับไปล้างใช่ไหมทุกคน ถ้าเป็นน้ำข้างนอกเนาะ แข็งนะคะ เปิดก๊อกก็ไม่ได้ เพราะว่าน้ำแข็งมาก น้ำมันแข็ง เออ ไปล้างข้างในก็กลัวแบบว่าซิงค์เอ่อ อันนี้อีก ซิงค์จะท่อจะตันอีก โอ้ย มันยังตื่นเต้นอยู่นะ เพราะไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะ ครั้งแรกที่ไอมาฝั่งนี้ด้วยแหละทุกคน ทุกคนดูสิ เป็นปุ้มเป็นโงนเลยอ่ะ เข้าใจคะว่าเป็นปุ้มเป็นโงนไหมคะ คือเป็นกองอะเยอะอะยะอย่างนี้นะ มีคนบอกอยู่นะว่า พี่อย่าไปเก็บกับน้องอาย มาได้นะคะ แต่ว่าอายขอเป็นช่วงเอ่อ ฤดูร้อนดีกว่าเนาะ เพราะฤดูหนาวอย่างเงี้ยอายว่ามันหนาวแล้วมันทรมานนะคะ มันต้องใจรักเหมือนอายจริงๆนะถึงจะลงทะเลได้ขนาดนี้ มันหนาวจริงๆนะทุกคนนะ คิดดูดิอะตอนออกมาจากบ้านของอายเมื่อกี้สี่องศาใช่ไหม ตอนนี้อะลดลงมาอีกแล้วอะ เมื่อคืนนี้ที่บ้านก็ สององศา นะคะ นอนหลับสบายปุ้ย เพราะว่าเรามี ถ้าถามว่ามีหอยแครงไหม ก็อาจจะมีเนาะ แต่ว่ามันขูดลำบาก มันจะได้ยินเสียงแต๊กแต๊กแต๊กกับ ทุกหอยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไปขูดอยู่ในชายหาดดีกว่า จะไม่ค่อยได้ยินเสียงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวได้อีกสักนิด ก็พอแล้วแหละ แต่ก็เริ่มร้อนแล้วนะ เริ่มมีแดดนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ เออ โอ้ยเนาะ อะไรอยากให้มีแบบว่า ใครๆที่ชอบกินหอยเนาะ มาเก็บนะทุกคนนะ โอ้ยไอ้ก็ชอบนะไม่ใช่ค่ะ ชอบแหละ ทุกวันนี้ก็ยังชอบแต่มันเยอะเกินอะ ฝั่งนี้อะ โอ้ ถ้าไอรู้อย่างนี้นะ ไอมาฝั่งนี้นานแล้วแหละ ไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะ พอแล้วนะ พอแล้วจริงๆ สุดท้ายแล้วกลุ่มเนี่ยหมดแล้ว สุดท้ายจริงๆทุกคน หนาวแล้ว แข็งหมดแล้ว เยอะเลยนะ เยอะมากเลย ดูสิ คนที่นี่นะคะ เวลาที่เขาเก็บหอยเสร็จแล้วเขาก็จะเอาสาหร่ายมาปิดไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย ปิดไว้แบบนี้ แล้วก็กลับบ้ นะทุกคน ถอดถุงมือก่อนไม่ไหว ว้าวทุกคน ประมาณสองโลกว่าๆเนี่ย นี่จ้ะ เขาก็เอาขูดออกไปแบบนี้ออกหมดเลยจ้ะนี่ แบบนี้นะ โอเคเนาะหนาวแห้ง ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ